สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับหมูช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายกินง่ายค่ะมื้อนี้หมูบ่มีอีหยัง <laughs> สิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ผู้เดียว หลังเลิกงานพี่น้องเอ้ยเลยสิพาพี่น้องมาเก็บผักบุ้งผักบุ้งจ้ะผักบุ้งผักบุ้งจีนนะคะผักบุ้งจีนค่ะห้าบาทสิบบาทจ้าคนใดเพิ่นพาพี่น้องมาเก็บผักบุ้งจีนเนาะพี่น้องพอดีมีออเดอร์ผักบุ้งเศร้าบาทสามสิบบาทละพอได้ค่าน้ำมันอุ้ยค่าน้ำมันว่าซั่น <laughs> คือจังคือจังได้พอลิตรนี่แหละจักเศร้าสามสิบเนาะพี่น้องจังใดเขาก็ต้องมาเบิ่งอันสวนบักแตงเขาอยู่แล้วก็เลยปลูกเศร้าไปนำก็บ่แม่นเศร้าสามสิบดอกก็ได้ทีละแปดสิบทีละร้อยทีละนี่อยู่เก็บไปคันมีปัญญาเก็บไปหลายภายในสามชั่วโมงนี่เก็บไปหลายเท่าไรก็ได้หลายเท่านั้นหมู่อันลางเทื่อก็ไปเก็บผักบุ้งน้ำลางเทื่อก็ไปเก็บผักกันจองในเวลาสามชั่วโมงนี่อยากได้หลายอย่างหลายแนวหลายพี่น้องเพิ่นสั่งเนาะพี่น้องหมู่ทั้งหม่องเฮ็ดงานเพิ่นก็สั่งผู้ละสิบบาทเศร้าบาทผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ก็เป็นร้อยสั่นตัวเนาะนี่มันถูกเนาะกำละห้าบาทจักจักหมูขายถูกหรือราคามันถูกจะได้บุเดี๋ยวนี้บ่น้ำมันก็แพงพี่น้องเอ้ยรัฐบาลมันเฮ็ดถูกละให้น้ำมันมันแพงพี่น้องให้น้ำมันมันแพงคักน้ำมันอะไรก็แพงขึ้นแพงขึ้นมีแต่แนวแพงๆปุ๋ยก็แพงแต่ว่าราคาเขาถูกถูกเพิ่นเฮ็ดถูกแล้วล่ะบ่แม่นหยังดอกเพิ่นอยากให้คนไทยหันมากินข้าวข้าวมันถูก <laughs> หันมากินข้าว <laughs> ข้าวถูกนั่นต่อไปคนไทยก็สิได้หันมากินข้าวแล้วบัดนี้เนาะเซาไปกินของนอกแล้วเพราะมันแพงข้าวมันถูกหันมากินข้าวซะพี่น้องแนวอื่นมันแพงอะเนาะ <laughs> คิดคิดในทางบวกไว้คันเราคิดในทางลบโอ้ยน้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพงราคาข้าวก็ถูกเฮ็ดนาปังไว้ก็ถูกมันเฮ็ดให้เราเมื่อยมันเฮ็ดให้เราอั่นท้อเนาะพี่น้องอันที่เฮ็ดเฮ็ดมาว่าหวังว่าราคาข้าวสิแปดบาทสิบบาทโว้ยมาตกบูบอยู่สี่บาทห้าบาทแล้วกันก็เมื่อยอย่าไปคิดฮอดมันจั่งใดอาชีพเราก็อาชีพชาวนาคือเก่าล่ะเฮ็ดอิหยังไปค่ำมาเอ้ยอิหยังก็เฒ่ามา เฒ่ามาแก่มาก็โง่มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าล่ะหมู่ คือสิถิ่มบ่ได้ดอกอาชีพนี่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินซื้อเขากินแฮ่งสิแพงคักกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนเราเฮ็ดน่ะมันถูกอยู่ดอก แต่พอเราซื้อเขากินเท่านั้นแหละ กลายเป็นของแพงเลย ผักบุ้งก็หญ้าหลายหลาย มื้อนี้สิได้อยู่ดอกวาง เงินร้อยออกมาอั่น ค่ำพี่น้อง ค่ารุ่นเลข อัน รุ่นเลขจัก สองสามใบนั่นนะ ความหวังของคนจน <laughs> ถ้ามัน ถืกแหน่นำเขา ถืกแล้วพี่น้อง มีแต่หา แล้วหาโลกผักบุ้ง บ่ได้ใช้หนี้ค่าเลขพู้นเดะ โอ้ย คักเนาะ ดาดให้แหน่จักสิบบาทซาวบาทก็บ่ สู้กันต่อไป งวดหน้าเอาใหม่ โอ้ยได้สิเข้าตา เสียเงิน เขาเจ้าเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง ของเขาเจ้าพอเกี่ยวหรอ ของหมูว่าแล้วพอเกี่ยว ถอกแล้วล่ะแต่ว่าทันได้เหลือง ทันได้เหลืองคัก ล่ะหลังเมษาพู้นล่ะ น่าจะปลายเมษา ต้นพฤษภาก็สิพอเกี่ยวแล้ว แถวเดียวกันเฮ็ดพร้อมกันนำข้างๆนี่ก็สิประมาณเดียวกันล่ะพี่น้อง เฮ็ดพร้อมกัน ก็สิได้เกี่ยวอั่นไล่เลี่ยกัน เพิ่นเกี่ยวเราก็เกี่ยวกันนั่นล่ะ แต่ว่าเขาสิบ่งามส่ำเพิ่นล่ะบ่ค่อยได้ออกมาเบิ่ง บ่ค่อยได้ออกมาอั่นเอาน้ำใส่นาปานใด มายามใดก็แฮ่งกินกินยามนั้น หญ้าหลายหลายพี่น้องเอ้ย หญ้าหลายคักในไร่นา หญ้าอั่น อันอิหยัง เป็นดอกเป็นดอก เขาเอิ้นหญ้าอิหยังน้อ มันบ่แม่นหญ้าไข่เขียดเป็นหญ้าอั่น หญ้าอิหยังน้อ นี่หญ้าไข่เขียดจั่งซี้มันเป็นจั่งซี้หญ้าไข่เขียด อันนั้นมันหญ้า เอิ้นหญ้าอิหยัง ต้นขี้อ้นก็บ่แม่น หญ้าอิหยังก็บ่รู้ล่ะรู้แต่ว่ามัน แผ่ดีดีพี่น้อง ตอดไปนี่ล่ะ ส่งสกปรกบ่ล่ะล่ะเปื้อนเบิดล่ะ นั่งยองๆบ่ได้พี่น้อง ปวดขา ลูกหญ้าไปนำ คู่ของข้างนั้นมันได้งาม คู่ฝั่งนี้มันแหละงาม คู่ฝั่งนี้งามก่อน ถือปุ๋ยดูว่าซั่น คือจังหดพร้อมกัน <laughs> หดข้างนี้ก่อนแล้วจังมาหดข้างนี้ บักแตงก็ใกล้สิได้เก็บขายแล้วล่ะ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นหน่วยแล้ว มาเมื่อก่อนบ่หน่วย น้อยๆ มามื้อนี้ ทำดินสอเหรอ พอวอแพ้แว่ แต่เป็นหยังจังบ่อยากอยู่ข้าง เดมือเดนี่ออกมานอกข้างเบิดพี่น้อง นี่ข้างให้ก่อขึ้นก็บ่ก่อ สอดพอวอไปก่อฟังทางพุ่นแหน่สอดมาฟังทางนี้แหน่ คนคนที่สิเก็บขึ้น บ่รู้เก็บขึ้นเนี่ยไปทั่วที่วิดีเด่น แตงนี่ เป็นบักแตงอุ้มเลย โอ้บ่เออหมูงามมันคัก ใบเขียวเหงาๆอยู่พี่น้อง พี่น้องไปเห็นดอกมันอยู่ฝั่งทางพูนบ่เออ เป็นจั่งใดค่ะ สงกรานต์ที่ผ่านมาม่วนบ่พี่น้อง ผู้เพิ่นมักม่วนก็ม่วนอยู่เนาะ เพิ่นก็ได้กินได้เล่น ฟังเพิ่นทั้งเพิ่นเล่นได้เพิ่นก็เล่นได้ ฟังเพิ่นบ่ให้เล่นเพิ่นก็บ่เล่น มีซีรีอยู่ทั้งฟันทั้งหมูอยู่ นี่คือจังป่าซ่านี่นะ บ่มีผู้ใดสาดน้ำบ่มีผู้ใดทาแป้งเลย ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปี ที่เราไม่โดนทาแป้ง และเราก็ไม่เปียก ทำแต่งาน จักผู้ใดก็บ่มีผู้ใดมาทา ยืนในสาดก็บ่มีผู้ใดมาสาด ผู้ให้ปานนั้นบ่เหรอ สิบ่เปียกน้ำแล้วจ้ะ ปีที่ปีที่แล้วก็บ่เปียก ปีที่แล้วก็เฮ็ดงาน บ่ได้ไปไส ปีนี้ก็เฮ็ดงาน บ่ได้ไปไสอีกคือเก่า เดิมเดิม เปียกก็บ่เปียก ถูกทาก็บ่ถูกทา ปีหน้าย้านเป็นคือเก่าอยู่ บ่เปียก บ่ถูกแป้ง มื้อนี้มาจ่มให้พี่น้องฟังนี่ อยู่เป็นหมู่กันก่อนเด้อ จะฟ้าวไปไส อยู่เป็นหมู่หมูก่อน หมูมาหน้าผู้เดียวก็ย้านอยู่เด้ ไม่มีผู้ใดอยู่นำทงยำทาเด้ ฟังทั้งคนเขาเจ้าก็เกี่ยวเขา เขาเจ้าก็อยู่ไกลๆพุ่นเนาะ คันสิบ่มาก็สิบ่ได้อีก แนวขาย คันสิท่ามาพร้อมเขาก็เป็นไปได้ยาก มีงานบ่ค่อยตรงกันเวลา เราไม่รอนะคะ เราไม่รอที่จะหาเงิน เขาไม่ว่างเราก็ต้องมาเอง เขาก็มาผู้เดียวเขาคือกัน ยามเขามา ตะเว้นคำคอยแล้วพี่น้องค่ำล่ะ มึงบ่ได้เอาหม้อไฟมานำ เอาหม้อไฟมานำให้ ใต้ไฟเก็บเลยเย็นเย็นพะกุ้งมัน ลมลม ลมดีคักเลย วานฝนสิตก บ่ตกอีก เหล่มาเหล่มาหาย เห็นบ่ มาได้ใหญ่เต็มที่ ผักบุ้งอยู่ในห้างเขาคาเขียนพี่น้องเอ้ย รุ่นมาคาแขน หมูปลูกงวดก้อนกับคาแขนนะพี่น้อง งวดนี้หมูว่าปล่อยมันยาวแห้ง มันขายยากยามมันมันเอาบ่ทัน เพราะว่าหมูบ่มีตลาดบ่มีหม่องส่งคือเขา หมูขายแต่น้ำหม่องเฮ็ดงานงองๆแงกๆขายนำบ้าน ก็เลยบ่เน้นยาว เน้นแบบพอเก็บก็เก็บ ขายไปเรื่อยๆ ส่งมันหันส่งมันนี่ไปเรื่อยๆ บ่ได้ไปนั่งตลาดคือเพิ่นเนาะพี่น้อง อืม พอข่อยหดปุ๋ยมือเดียวใหม่เลย แล้วมานั่งซ่อมใบมันได้บัดนี้ ให้มาหดปุ๋ยให้มันใหม่เลยพี่น้องเอ้ย เด่นเข้มคักบ่ แน่ ขาดดังป๊อกมัน นะ ได้หลายแล้วพี่น้อง เหี่ยวแล้ว ซึ่งบรรยากาศก็เริ่มค่ำลงแล้ว มันค่ำแล้วจ้ะมันค่ำแล้ว ลุกไว้มื้ออื่นนี่มาลุกอีก ซึ่งบ่ได้มาซาวน้ำหยาอีกเนาะพี่น้อง มีเวลาก็เฮ็ด เฮ็ดไป ไปกว่าสิบ่นี่ ได้มื้อละ สี่ห้าสิบ ค่ากับข้าวแล้ว ตะเว็นค่ำค่อยแล้วพี่น้อง หมูก็สิขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเบิ่งหมูแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิมืดบ่เห็นทางเมือ บ่เห็นหุงเดี๋ยวหมูต้องไปล้างผักอีก สำหรับวันนี้หมูลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ